ครับสวัสดีตอนแรกของวันที่25สิงหาคมพศ2565สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และสวัสดีแฟนทาง Facebook คอกงัวมูนิแม่สี Uc พระโคซิ่ง101สำหรับวันนี้ทางคอกกามาเปิดแบงค์พี่น้องครับเป็นงัวทองเด้อครับพี่น้องเป็นแม่สาวทองแรก6 เดือนครับแม่แยกลูกทอง4 เดือนนะครับพี่น้อง เอาตัวแม่สาวนี่ก่อนนะครับรายละเอียดครับ ตัวแม่สาวนี่เป็น งัวท้องแรกท้องพอบามันสูง125บวกลบ2นะครับพี่น้อง เชื่องเชื่องกินเจ๊งครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวหน้าตาเพิ่นครับเป็นงัวไทยกลางนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวไทยแห้งหนาครับบ่ได้ออกคอกพายุเขาครับพี่น้องฝนตกครับ ตัวแม่แยกลูกนี่ทับพอบามันมากันครับท้อง4 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวกินฟางอยู่นี่ครับ ไปไปลูกไปออกไปเพิ่นมึงนั่นไป ไป นี่ครับ แม่แยกลูกท้อง4 เดือนครับ นี่ครับ สำหรับ2ตัวเนี่ยผมเปิดในราคา 44,000 บาท 44,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องครับผู้ใดไว้ผู้นั้นได้เด้อครับ นี่ครับ 44,000 บาทส่งฟรี150 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นตามตกลงกันครับพี่น้องครับ ทางคอกประกันทองให้ทั้งสองแม่เด้อครับพี่น้องครับ แม่สาวประกันทอง6 เดือนแม่แยกลูกประกันทอง4 เดือนครับ เปิด 44,000 บาทต่อรองได้ส่งฟรี150 กิโลเมตรพิกัดกะ ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรศัพท์ 0652076884 ครับ สำหรับท่านใดที่บ่สะดวก มาชมตัวจริงจากวิดีโอคอลมาชมอยู่ไกลกับเพื่อนผมทาง Facebook พิมพ์คำว่าคอกงัวมูนิแม่สี Uc พระโคซิ่งร้อยเอ็ดเป็นตัวหนังสือภาษาไทยทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ ทัก message มา วิดีโอคอลมาชมก็ได้ครับ บ่มีคอนเทนต์บ่มีเสริมแต่งครับ นี่ครับ ถ่ายเห็นสดๆเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปถ่ายข้างดากให้มึงครับฝนตกแห้งก็ออกคอกบ่ได้ครับพี่น้อง ทางเขาหน้าคอกอยู่ตรงหน้าก็เข้าไปบ่ได้ทางเละครับ นี่ครับพี่น้องครับ ราคานี่ราคาแบ่งเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องครับ 44,000 บาทต่อรองได้ครับ โทรมาคุยครับอยากซื้อเท่าไหร่โทรมาคุยกันมั้งครับถ้าผมขายได้ผมก็สิขายครับผมแบ่งได้ผมก็สิแบ่งครับ ต้องเมื่อเช้านี่ผมไปส่ง200 กว่ากิโลผมก็ส่งฟรีครับพี่น้องไม่ได้คิดค่ารถเพิ่มครับเพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็ดีครับคุณพ่อทางอำนาจที่เป็นตำรวจอยู่ทางพญาไทสน.พญาไทครับเพิ่นซื้องัวไปนำแม่ท้องบดมาเมื่อเช้านี่ครับไปส่งเพิ่นก็ ให้การต้อนรับดีครับพี่น้องครับ มีหยังอยากได้หยังก็โทรคุยกันได้ครับพี่น้องราคามันต่อรองได้ครับราคาเป็นตัวเปิดไว้ซื้อครับพี่น้องครับ แม่ท้อง4 เดือนท้องลูกตัวที่สองท้องพอบามัน กับแม่สาวท้องแรก6 เดือนท้องพอบามัน เปิดยกคู่44,000 บาท ต่อรองได้ประกันท้องเด้อครับพี่น้องครับทางคอกประกันท้องครับ ถ้าพี่น้องบ่มั่นใจว่าทางคอกเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีนี่ ผมให้เอาไปตรวจเลยครับ เอาไปตรวจได้เลย ถ้าท้องจะต้องเสียเงินเองครับถ้าว่าท้องผมสิไปเอางัวขึ้นครับผมสิเสียเงินค่าเช่าท้องเองครับ นี่ครับทางคอกกล้ายืนยันกล้ารับประกันปานนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับย้ำอีกที่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0652076884 พิกัดกะบ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ 44,000 บาท ส่งฟรี 150 กิโลเมตรนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 และทั้ง Facebook ของงัวมูลอีแม่สี Uc พระโคซิ่งร้อยเอ็ดนะครับ เป็นงัวทางเลือกงัวคนงบหน่อยครับพี่น้องครับ รับรองสมน้ำสมเนื้อครับบ่เกินตัวครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ